CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Ryoma ให้ตัว meta บ้างนะครับก็ไม่ได้เล่นกันมาค่อนข้างนานแล้ว เราเจอกับปลาไหลนะจ๊ะ ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะอืม สำหรับตัวนี้ก็เป็นการแก้ในเรื่องของระยะแต่ถ้าเข้าถึงตัวเพื่อนๆตายได้นะครับ เพราะ late game พี่แกแรงมากซัดประมาณ สามสี่ ล่วงเลยนะครับ เราแก้ในระยะก็ใช้ skill หนึ่งนะ รอแทงครับเพราะเราลาดแบบ ลาดได้นี่แรงมาก โอ้โหแต่ว่า คือถ้ามาสองเลยก็ใช้ไปเลยครับ แต่เขาไม่ไปฟาร์มแดงนะเสียเวลาอยู่ ตรงนี้เขาจะฟาร์มช้านะครับเพราะฉะนั้นขอเป็นเรื่องที่ดีครับ ให้จบบนช้าหน่อย การเล่นแบบใหม่เลยครับเนี่ย ลาด โป๊ะอ่าได้ครับ โอ้แต่ไม่มีตันเดียวโอ้โหว้าฟรีสปอร์ต ตัดได้เท่านี้ครับ skill หนึ่งออกมานะครับ ส่วนมากก็ประมาณนี้ เออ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 มีว้ามีว้ามีมีกระตุกมีชักกระตุกเออได้ได้ <laughs> ได้ แกลองของอย่างนั้นเหรอ สไลด์สไลด์กดดันให้ซ้ายเรียบร้อยครับ แล้วก็เล่นเป็นสายแรงเลยก็ได้นะ แรงๆไปเลยนะครับแต่เพื่อนๆต้องอย่าเข้าถึงตัวแค่นั้นเลยอย่าให้เขาเข้าถึงตัวมีแค่นี้ครับข้อจำกัดของการยืนเลนกับฮิวกอส มันเป็นตัวแก้ทางนะ ถ้าเล่นแปลกๆก็ไม่ใช่ตัวแก้ทางนะครับ มันจะเหลืองได้ ปึ๊บโอ้โหเต็มกองแบบนี้รวยแบบนี้รวย มาฟ้า ตัวนี้เราไม่ต้องเข้าฟ้าก็ได้นะเดี๋ยวเขามานะครับ เข้าถึงตัวโอ้โหไม่มี skill หนึ่งครับ แต่เขาไม่ได้เปิด ulti อย่างนี้ก็สวนครับ รอ skill หนึ่งปึ๊บปั๊บปึ๊บ ถ้าเลือด low ก็ฆ่าเลยครับผม คือต้นเกมมันจะโดนแกล้งนะครับคือยับเลยสำหรับปลาไหลนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็สามารถแทงเจ้าตัวของผีผีชมพูได้นะครับ เหมือนเขาวิ่งอยู่ในหินอะไรอย่างนี้ก็แทงแทงเข้าไปครับอันนี้แล้วแต่จังหวะเลยนะ เหลือหนึ่งสองครับ แต่ก็เชิงเชิงไปครับ <laughs> ไอ้ผีที่น่ากลัวคือแรงจัดฟึบแทง จบครับ น่าจะเอาตรงนี้นะ ไม่ทันครับ ที่เราไปแถวนู้นมา เวลห้ากับเวลแปดอะคือ เวลห้ากับเวลหกพูดผิดพูดผิด I'm sorry อุ้ยไม่โดนปึ๊บหนึ่งแล้วก็ยังมีแบบใช้ ulti แทงออกได้นะครับ คือมันแล้วแต่ step ของ Ryoma เลยจะใช้ skill หนึ่งรัวๆหรือว่า skill หนึ่งปาดแทงแล้ว skill หนึ่งแบบรออีกทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีให้ดูเรื่อยๆ โดด วิหูแม่งหลบทัน ไม่ดีนะครับอย่างงี้ ปึ๊บสวนสวน <laughs> แล้วแต่เชิงอะตรงนี้ไอตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับไอตัวผีกับตัวเราอะ ปึ๊บหมด ปึ๊บหมดติด curse ตายเรียบร้อย เนี่ยมาเลยเรารัวๆตรงนี้
An enemy has been defeated.
ถ้าเรารับเลนได้สองตัวสบายๆครับเพื่อนก็เล่นสบายด้านบนนะ แต่ถ้าเราโดนปั๊มก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าฮะ บนไอคีร่ามันไม่ได้ทำนะครับเพื่อนเราเล่นสบายครับ กดอันติอย่างนี้ ปึ๊บ รออันติหมด ได้หนึ่งตัวครับเรียบร้อยก็เป็นตัวแก้ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ค่อนข้างที่จะง่ายครับแค่อย่าให้เข้าถึงตัวมีแค่นั้นครับ ออกมาก่อนแล้วในจังหวะนี้ ต่อมาเดี๋ยวเราเล่นเป็นสายแรงแบบ ออมิอาร์ไปเลยนะเพื่อนๆ คือต้องใช้ปาดด้วยนะ เซตนี้ต้องใช้ปาดหน่อยนะครับฟึบฟึบ อ่ากดติดอุ๊ โอ้โหแม่งโดนขึ้น กดตีธรรมดาด้วยนะเพื่อนๆเซตนี้เพราะว่ามันจะติดออมนิอาร์มันเดี๋ยวรอได้ของก่อน มาแล้ว แล้วก็นี่ครับเบิร์ด ชุดเบิร์ดเบิร์ดตอนนี้ผมขึ้น Flashy Boots ไว้เอาไว้ cooldown skill ulti นะเวลาเราใช้ ulti มันจะได้สอง ไวๆนะช่วงต้นเกมแต่มันต้นเกมอะต้นเกมมันยังใช้สองรัวๆไม่ได้นะเพื่อน ต้องประมาณ สามสิบ สามสิบห้า cooldown นะครับ แทง ulti ยัดเลยครับ ถ้าไม่ถึงจริงๆใช้ ulti ยัดแบบเมื่อกี้นะ ปุ๊บเราตัวหลังครับเข้าตัวหลัง ปั๊บปุ๊บ โอ้โห ทีเดียวทีเดียวเพื่อนทีเดียวเพื่อน slow หน่อยทีเดียวหนึ่ง สวยพี่ชาย แต่ตอนนี้ขอ <laughs> กลับเล่นมาเดิมครับตอนนี้หาเงินต่อ เดี๋ยวรอแปดนาทีก็จะเริ่มเอา Dark Slayer แล้วนะ เอาให้หมดนะตรงนี้ คีรามเกิดอะไรจะปวดหัว แล้วก็แทงเงี้ยแล้วก็แบบอ้าวแม่งเลย <laughs> แล้วก็แทงแล้วก็หนึ่งนะครับเออมันแบบค่อยๆใช้ skill หนึ่งก็ได้ แม่ง auto skill ทำกูแบบหยาบจัดหยาบจัดหยาบจัดนี่แก้เขินไปหนึ่งที มาแล้ว มาตายเลยกลับมาที่เดิมครับ ตีหนึ่งทีปั๊บเรียบร้อย อา วี ป้อมมันบางไป พี่ชาย เกมไวจัดอะ RoV อย่างนี้แล้วเราเชิงเชิงหน่อยนะปุ๊บปุ๊บหลบครับปุ๊บ โอ้มันหมดแล้วอ่ะมึงจะมาทำไมวะเพื่อนโอ้โหกูสาเชิงโอ้หลบนู่นหลบนี่ มันใช้ flicker แล้วก็ตามต่อได้นะแค่ไอ้นั่นมันมาปิดกู เอานะครับตอนนี้ก็เป็นแน่ชาว TikTok อะชาวตอตอนะครับ วัยรุ่นชาวแอคเลยตอนนี้ หลบสกงหลบ skill เท่ๆนะครับ ไม่มีอะไรก็ออก รอลาด buff แดงครับ สองมา ปึ๊บโอเค จริงเข้าตัวหลังได้นะแต่ว่ารอเล่นข้างหน้าก่อนก็ได้ครับรอเล่นข้างหน้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปมันหลุดโดนหลุดหลุดเดียวโรนัลโด อุ้ยไม่ถึงไม่ถึงมาเพื่อน ตกใจหมดเลยอยู่ดีไปก็วิ่งมา อืมก็คือแอบขึ้นบ้านยากอยู่เนี่ยแปลกๆนะครับ โอเคบัตเตอร์ไฟทำบนผมทำล่างนะครับ ถ้าสามเลนน่าจะง่ายสุด ต่อมาถ้าหากฝั่งตรงข้ามมาหมดเลยผมก็แนะนำให้เป็นแบบว่า Broken Spear แล้วก็เจาะเหลืองนะเพื่อนสองเจาะ ถ้าไม่ได้หนามากก็ไม่ต้องออกครับมูลา เพราะเราก็ไม่ได้ล้วงเคสอยู่แล้วนะ <laughs> ตัวหน้าเราไม่ได้ล้วงอยู่แล้วนะครับเราไปล้วงตัวหลัง เหมือนจะได้ต่อเลือดป้อมฮะนิดหน่อย แทงที ปั๊บ อ่ามันมันใช้ระยะ skill หนึ่งค่อนค่อนข้างที่จะนานอยู่นะเพื่อน ลองใช้กันดูครับ ปึ๊บ ต้องเล่นข้างหน้าวะต้องเล่นข้างหน้ามันไม่ตายด้วย สวนเพื่อน จะตายจะตายจะตาย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
หัวโยก หัวโยกหัวโยก ขาไม่ได้เขาแบบสไลด์ได้ทีเดียวนะปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บมาทำอะไรแถวนี้ครับ เดี๋ยวเข้าถึงตัวมีแค่นั้น จบครับพี่ชายภารกิจลุล่วง ก็เป็นตัวที่แก้ง่ายนะแก้ง่าย ถ้าเจอเอสลานน่าจะปวดหัวกว่านี้นะครับเพราะไอ้นั่นมันใช้ระยะไกลก็ได้ ดันป้อมก็ดีนะครับตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่ตีป้อมสายตีป้อมน่าจะโหดสุดๆนะครับสำหรับเอสลาร์ เอสลาร์เอดัส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า คราวนี้เราแทงได้สองรอบแล้วพวกคูดงคูดาว late game แล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ นี่ไม่มี buff ฟ้าก็ได้นะไม่มี buff ฟ้าก็ได้แค่ buff ฟ้าผมไปเอาของฝั่งตรงข้ามมาเฉย คือแต่ก่อนผมเล่น Ryoma มันใช้ skill หนึ่งรัวๆไงแล้วแล้วมันแบบมันไม่มีเชิงอ่ะเออผมก็ว่าทำไมผมเล่น Ryoma มันแปลกๆไม่เหมือนแบบพวกเก่งๆมาเล่นกันวะอะไรเงี้ยมันใช้ skill หนึ่งเชิงนะครับ มันไม่ได้ใช้รัวๆไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวตายดีครับหนึ่งสอง เราเกี่ยวหินนะครับ ฟึบฟึบ เกี่ยวหินนะเกี่ยวหินนะ ฟังผิดเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวลำบากหาโค้ดกันอีก เสียแบบธรรมดาอันนี้ก็ประมาณนี้ครับอ่ะที่ท้ายก็ดิมิเชอร์เอาไว้กันตัวเองนิดนึง นิดนึงนะครับ ได้เล่นง่ายหน่อยถ้าเป็นสายแรงแบบ มันเล่นยากนะครับตายแล้วตายเลย ปึ๊บเข้าไปแทงตัวสายครับ ไอ้เชี่ย โอเค ผมว่า ตรงนี้มันเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นี่นี่อยู่ไหนวะควบคุมควบคุมควบคุมข้างล่างนี่ไงกูว่าแล้วตีใกล้สุดนะครับมันต้องเมื่อกี้จังหวะ ตีใกล้สุดใช่ไหมผมมันไปแทงปลาไหลมันอยู่ใกล้ผมสุดเว้ยซึ่งผมอากาศจะไปแทงตัวของทรายอยู่แล้วแต่ ถ้าตั้งไปให้ชีวิตต่ำสุดอ่ะมันจะแทงทรายแต่ถ้าตั้งใกล้สุดมันจะไปแทงปลาไหลนะครับแม่งโคตรซวยอืมกูลืมดูตั้งค่าเลย อย่าลืมนะครับก็ตั้งไว้แบบนี้นะฮะ <laughs> เหตุการณ์ว่า เออเออเลยแทงเออเมื่อกี้ ไม่ทัน ไม่ทัน มีคนจะตายไอ้นี่ติดเคียว สวยตายเพื่อนโหเราถือก๊อตว่ะเพื่อน ชิบหายแล้วต้นเกมไอดี โอ้ยอย่าบัดอย่าสะบัด ว่าไงวะ อืมได้อยู่ เอาเลยครับโอ้โหไปทางเราที่เสียก็อสเลเยอร์ไปตรงนี้ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยทีเดียวตอนแรกก็เล่นชิวๆตอนนี้ ตุ้มต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว การพูดที่เร็วขึ้น มันตื่นเต้นเลยว่ะจังหวะนี้ ทำได้เพียงแค่ รอนะครับรอเคลียร์หมาม่วงให้เสร็จสับแต่ว่าตอนนี้เรา ฆ่าได้ค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะเสียไปสี่เขาต้องมาเซตกันใหม่นะครับแต่ว่าเขายังมีหมาม่วงอยู่มีโอกาสที่จะขึ้นบ้านได้อยู่นะครับ เพราะเพื่อนเราก็เสียไป สองสามตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปเคลียร์เลนของเรานะครับ สักเลนหนึ่งก่อนที่เขาจะเกิด อันนี้เราดีแล้วเราไฟชนะนะครับถ้าไม่ชนะนี่คือจบ <laughs> เมื่อกี้นี่คือจบนะ สองตัว โอ้แต่แทง แทงแทงก็ไม่เข้าจริงๆครับ คนละเรื่องเลย เหมือนสะกิดอะ เนี่ยเรียวมาสะกิดใจกันเลยทีเดียว เคลียร์ก่อนมาเนี่ยม่วง ถอนฝากถอนล่างเคลียร์ม่วงนะครับ ตัวนี้ผมก็จะหาลองเล่นดู อ่ะเคลียร์ น่าจะเป็นอีก wave หนึ่งนะใช่ไหม ม่วงน่าจะอีก wave หนึ่งนะครับ อุ้ยหมดแล้วเรียบร้อยโอเคเรายังไปต่อกันได้ครับ แม่กลายเป็นเกมตึงเฉย <laughs> ปึ๊บ สกิดสกิดเฉยๆลองลองเชิงลองเชิงลองเชิง ลองเชิง ปึ๊บถอย ไม่ให้สัตว์ป้อมกันเลยทีเดียวครับโอ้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  โอเคถึงเวลาเปลี่ยนรองเท้านะครับ cooldown สามสิบก็พอนะเพื่อนๆ cooldown สามสิบก็พอ แต่จริงๆผมมีเกาะเกิดถ้าผมได้อีกสิบ cooldown มาจากจิมมิเชอร์นะครับมันก็จะเป็นแบบสี่สิบพอดีอ่ามันก็จะแบบใช้ skill สองวนมาง่ายหน่อย ขายทิ้งเลยแล้วกันนะครับรวยอะ เล่นดีมาทั้งเกมมันมันต้องรวยกันหน่อยวะอย่างนี้นะครับอ่า cooldown เราก็จะดีขึ้นแล้วแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสับคงสับของเหมือนเดิม เดี๋ยวต้องมาตั้งค่ากันหน่อย อันนี้แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าเพื่อนจะขึ้นบ้าน หรืออยากเล่น safe safe ไปเอา God Slayer นะครับ เดี๋ยวผมลากด้านบนเข้ามาโอ้โหแล้วการบ้านกันจะสองสามตัว อาจจะมีเกี่ยวเล็กน้อยนะฟืบ ฟืบ โอเคสิบกว่าวิครับตอนนี้ God Slayer วิ ไม่ตายครับ ถอยครับถอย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 ทับถอยทับเราเล็งตัวหลังครับเราเล็งตัวหลังเรามองตัวหลังไว้ เรามองแบบตัวหลัง โอ้โหมันผลักกูที่เดิมที่เดิม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแม่งบ้ามันโอ้โห ว่าจัดเห็นไหม ถ้าเข้าถึงตัวบอกเลยปลาไหล late game มาดูดเลือดแบบแรงชิบหายเลยนะเพื่อนถ้าตัวบางโดนซัดนี่น่าจะเหลืองตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นยานะครับ เทลเสือเกิดแล้วโอเคครับ เล่นตัวแบบพวกตัว fighter ล้วงตัวหลังมองตัวหลังไว้นะครับ หาตัวหลังก่อน เพิ่งใช้ ดิบริเช่เพิ่งเปลี่ยนมา โอ้ยเทลอยู่นี่ เฮ้ยเพิ่งเปิดแล้วเหรอวะไม่ได้ดู map เลย ขอดูเลยแป๊บ แต่ว่าถ้าเทลมันอยู่ผมอ้อมตรงนี้ได้ปะวะ damage มันอยู่เนี่ย โอเคเพื่อนเปิดเลยยาวๆยาวๆตรงนี้ยาวๆ สองตัว damage หมดเลย ยาวๆยาวๆน่าจะได้แหละแทงตัวเดียว เรียบร้อยเออต้องงี้และ พันแปด ตัว top เลยต้องอันนี้ ตัว top เลยครับบัตเตอร์ไฟ ปึ๊บปึ๊บแทง ไม่มี flicker แต่ว่าเรียบร้อยครับทอน เอาแล้วบัตเตอร์ไฟคลั่งขอแล้วกันตัวนี้จะติดเคียวแต่ว่าลวกอยู่ดีครับ เหลือตัวเดียว ปึ๊บซ้าย โอ้ยสับของอีกวะเนี่ยโอเคเรียบร้อย ดูยีดีเก็บตึงเฉยเสียก๊อต โอเคเอาไว้ประมาณนี้ครับก็มาเล่นตัว meta กันบ้างดีกว่านะครับเอาไว้แบบไต่ลงไต่แรงกันเนาะนี่ก็จะเป็นแบบสายแรงๆนะครับก็จะมาแนะนำในแต่ละตัวที่ผมเจอนะแบบเจอปลาลงปลาไหลเอาตัวอะไรไปได้บ้างนะครับแล้วก็แบบ อาจจะแทงพวกคีร่าได้อีกอะไรอย่างนี้เนาะเออได้สัก ชนะสักสองตัวตัวสองตัวนะครับอืม เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบนี้ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ